สวัสดีครับ อัปเดตฝนฟ้าพายุและสายลมหนาวของเมืองไทย ในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันครับพี่น้อง เนื่องเพราะว่าสภาพอากาศในช่วงนั้นจะเปลี่ยนไปนะครับ ก็ยังย้ำคำเดิมตามที่สัญญากันไว้ ถ้าอากาศเปลี่ยนไปวันใดเราค่อยมาอัปเดตกัน แจ้งเตือนจับตาเฝ้าระวังล่วงหน้ากันนะครับพี่น้อง ต่อไปถ้าอากาศไม่เปลี่ยนแปลงก็จะหาข่าวอัปเดตอื่นๆ ข่าวต่างประเทศรวมทั้งข่าวเผือกเราเซเลบและข่าวชาวบ้านมาเล่าให้พี่น้องฟังกันต่อเนื่องนะครับ และคลิปนี้ก็ขอตอบพี่น้องคนนี้เลยด้วยที่กรุณาถามไถ่ให้ความเห็นกันมาว่ากทม.จะเย็นแตะ 16 องศาหรือไม่โดย เริ่มที่ เราอัปเดตสายลมหนาวกันก่อนเลยนะครับในช่วงค่ำคืนวันที่ 30 ธันวาคม 2563 ที่จะถึงอยู่นะครับ ก็จะมีการเริ่มการแผ่ลงมาของมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน พูดถึงตรงนี้ครับพี่น้อง ผมว่าต้องมีพี่น้องบางท่านนะสงสัยในใจแน่เลยที่อุตุบอกว่าลมหนาวนี้กำลังปานกลางช่วงนี้กำลังค่อนข้างแรงช่วงต่อไปกำลังแรงเนี่ยเขาเอาอะไรมาประเมินวัดเปรียบเทียบเหรอ ก็ขออนุญาตทบทวนความรู้กันหน่อยก็แล้วกันครับ เขาดูตรงนี้ประกอบครับพี่น้องดูคลิปนะครับนอกจากเส้นไอโซบาร์หรือเส้นความกดอากาศที่มีหมายเลขกำกับแสดงถึงความเย็นความชื้นกันแล้วเนี่ยซึ่งพี่น้องทุกท่านก็ทราบแก่ใจดีแล้วว่ายิ่งเลขมากยิ่งหนาวหรือยิ่ง น้อยเลขน้อยพายุก็และฝนก็จะยิ่งแรงนะครับตามนี้นอกจากเส้นไอโซบาร์แล้วในการคาดการณ์ความแรงของมวลเย็นนั้นเขาดูที่ตรงนี้ด้วยนะครับนี่เขาเรียกว่าศูนย์กลางความกดอากาศนะครับซึ่งง่ายๆก็คือเป็นตัวแจกความเย็นนั่นแหละครับ หากเลขอยู่ที่ 1030 เขาเรียกกำลังปานกลางนะฮะ ถ้า 1040 ถึง 1045 เนี่ยก็จะเรียกว่ากำลังค่อนข้างแรง ถ้า 1050 ขึ้นไปนี่แหละครับถึงจะเรียกบอกว่าความกดอากาศสูงกำลังแรงฮะที่พี่น้องได้ยินอุตุผ่านทีวีวิทยุประจำนั่นแหละครับ นอกจากนี้อีกปัจจัยหนึ่งที่เขาเอามาคาดการณ์ประกอบความหนาวนั่นก็คือกระแสลมตะวันตกที่พัดมาจากทางประเทศเมียนมาของเรานั่นเองนะครับ ฉะนั้นรอบนี้นะครับพี่น้องก็จะได้ยินการคาดหมายก็คือนะครับวันที่ 30 ธันวาคมมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางหรือกำลังค่อนข้างแรงนะครับแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะ และในวันที่ 31 ธันวาคมนะครับ 2563 จน ยันวันที่ 1 มกราคม 2564 นะครับมวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกระลอกหนึ่งก็จะแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางนะฮะ ให้มีอากาศเย็นถึงอากาศหนาวและก็มีลมแรงนะครับลมแรงก็ดูตรงเส้นไอโซบาร์นะครับพี่น้อง ไอโซบาร์มันก็จะถี่ๆหน่อยยิ่งถี่เท่าไหร่ลมก็ยิ่งแรงเท่านั้นนะครับภาคตะวันออกและภาคใต้นะครับตอนบนก็จะมีอากาศเย็นและมีลมแรงนะครับบริเวณยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับ สำหรับพี่น้องกทมที่ถามเข้ามานะครับก็ขอตอบเลยนะครับรอบนี้ได้ฟินในระดับต่ำกว่า20องศาครับจากเส้นไอโซบาร์ 1020 นะครั้งนี้ลงมาพาดในประเทศเราก็จากนี้ครับแต่คงจะไม่ถึง16องศานะครับเพราะตัวช่วยอย่างกระแสลมตะวันตกนะพัดลงมาไม่ลึกมากนะครับ ปีนี้ก็คงประมาณนี้ครับพี่น้องกทมแต่ในเดือน มกราคม 2564 นะคาดหมายว่าก็จะได้รับความเย็นต่อเนื่องเพราะจะมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาเสริมหลายระลอกฮะต่อเนื่องในระหว่างนั้น ต้องหากมีกระแส ลมตะวันตกนั้นพัดแรงลงมาลึกก็ ถึงกทมกทมเราก็จะมีสิทธิ์ลดต่ำกว่านี้อีกนะครับตอบพี่น้องคนนั้นนะครับ กลับมาสภาพอากาศในภาคใต้นะฮะจากใจช่องโดนคนเล่าเรื่องเลยนะครับแม้ว่าพี่น้องภาคใต้จะประกอบ อาชีพเกษตรกรเหมือนภาคอีสานซึ่งก็ต้องการน้ำเหมือนกันนะแต่ในฤดูมรสุมนั้นนะไม่อยากให้ภาคใต้ต้องลุ้นกับพายุเลยนะครับเพราะอะไรครับก็เพราะว่าพื้นที่ภูมิประเทศภาคใต้นั้นคล้าย กับเวียดนามนะก็คือติดน้ำนะสิครับถ้าพายุขึ้นฝั่งนะพายุก็จะทรงพลังเหมือนขึ้นฝั่งเวียดนามยังไงอย่างนั้นฮะ ไปมามาไงไปงั้นนะครับกว่าจะถึงภาคอีสานของเราก็ต้องผ่านป่าผ่านเขาผ่านประเทศลาวอีกเรียกว่าถ้าไม่แรงจริงถึงอีสานคงจะเหลือแต่น้ำจิ้มนะครับพี่น้อง แต่ถ้าหากเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนให้พายุเข้าภาคใต้บ้างละครับอย่างที่เห็นแล้วครับหนักเหมือนเวียดนามเผลอๆหนักกว่าด้วยครับเพราะเหตุอันใดครับก็เพราะเหตุที่ว่าพอพายุพัดผ่านไปนะฮะก็ลงน้ำลงทะเลทันทีพายุไม่ใช่มอเตอร์ไซค์นะครับเวลาไปเขาก็จะค่อยๆไปฮะ ฉะนั้นโอกาสวิทน้ำใส่แถมท้ายทิ้งทวนยังมีอีกนะครับสรุปโดนทั้งขึ้นทั้งล่องนะผมเลยไม่อยากให้เกิดพายุในภาคใต้เลย จากแบบจำลองพยากรณ์นะครับสำหรับอากาศในช่วงสิ้นเดือนที่จะถึงนี้นะครับคือวันที่30ธันวาคมถึงวันที่1มกราคมนะฮะ ให้พี่น้องภาคใต้นะครับเฝ้าระวังการเกิดฝนตกหนักใน2ปัจจัยด้วยกันก็คือลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่แรงขึ้นนะจะหอบความชื้นมาตก บนบกนะครับ และก็จับตาการเคลื่อนตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อมแอลนะครับในทะเลจีนใต้ว่าจะมาถึงอ่าวไทยเราหรือไม่เพราะจะทำถ้าจะมาถึงแล้วก็เพราะจะทำให้น้ำ ท่วมนะครับฝนตกหนักน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากอีกได้ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับอากาศสูงอากาศต่ำในแผ่นดินสยามของเรา ครับพี่น้อง และในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะครับ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วจักรวาลในทุกความเชื่อความศรัทธาของพี่น้องที่ดูคลิปและได้กรุณาติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ จงดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความเจริญความสำเร็จปรารถนาตั้งเป้าหมายจะทำการใดให้สมหวังดั่งใจในทุกๆวินาที นับต่อจากนี้ไปตลอดปี 2564 และก็ตลอดไปนิรันดรนะครับกราบขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยหัวใจนะครับสวัสดีครับ